แนะนำประเทศรัสเซียแบบง่ายๆ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับประเทศรัสเซีย ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปผจญภัยในดินแดนหมีขาวด้วยกันเลย รัสเซียตั้งอยู่ในทวีปยุโรปและเอเชียมีเมืองหลวงชื่อมอสโกที่นี่มีประวัติศาสตร์ยาวนานวัฒนธรรมที่น่าสนใจ และธรรมชาติที่สวยงามมากๆ ครับ ภาษาที่ใช้คือภาษารัสเซีย ซึ่งมีตัวอักษรเป็นของตัวเองเรียกว่าซีริลิกอาจจะดูยากนิดหน่อย แต่ถ้าตั้งใจเรียนก็ไม่ยากเกินไปแน่นอน ลองฝึกพูดคำง่ายๆ เช่น พริวิตแปลว่า สวัสดี ดูสิครับ รัสเซียมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น จัตุรัสแดงพระราชวังเครมลิน และทะเลสาบไบคาลแต่ละที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวใครที่ชอบถ่ายรูปต้องห้ามพลาดเลยครับ อาหารรัสเซียก็อร่อยไม่แพ้ชาติอื่นนะครับ ลองชิม บอชซุปบีทรูทสีแดง หรือเพลมินีเกี๊ยวรัสเซียรับรองว่าจะติดใจ รัสเซียเป็นประเทศที่น่าสนใจ และมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนรู้เรื่องรัสเซียในวันนี้แล้วเจอกันใหม่นะครับ